เอากินรถเจ้าก็นั่งกินรถ
บอกขอกินอิ่มแล้ว
เอาสิถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งนี่กินนะแม่ เออ เห็นข่อยบ่ต้องอายนะ
มากินข้าว
ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งพี่น้องเอ้ยพากันนั่งกินข้าว นั่งกินครับ แท้หมอนั่นนอนนะบ่พวกมันคือเห็นแดนอยู่ นอนนะพุ่นเนาะ อืมใช้ผู้คนเกิดกินอยู่พุ่น
อืม
เอาแล้วกินปลากระป๋องบ่
เออนั่น
อ๋อ อืม
งั้นเขาหมดแล้วก็
คนดวงลายต้มหน่อยก็โลเฮ้ย
แล้วครั้งนี้พอเลยประหยัดกิน
ประหยัดกิน
กินแล้วชอบของเขากินค่ะ
เออต้มจักทงกินนี่ กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเนาะ ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศพี่น้อง แม่แม่ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะคลิปช่อง YouTube ของว่าวิงชายใจเกินร้อยเพียงเนาะอยู่ทางบ้านทางเรือนของสาวพรวีไดพี่น้องเนาะ เข้ามาเบิ่งมาชมน้ำกันเด้อแม่แม่ เอฟ ซี อยู่ทางไกลทางไกลเนาะอยู่ทางอ่าไรก็แล้วแต่พี่น้องเลย อ่าก็ยินดีเบิดทุกคนนั่นแหละพี่น้องเข้ามาเบิ่งในช่อง YouTube ของเฮาพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็แวะมาทางนี้ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง อ่าจังไดก็มาเบิ่งมาชมนำกัน เอฟ ซี พี่น้องเนาะ อ่าพาพ่อแม่พี่น้องได้มาเบิ่งมาชมนี่ก็ ถือว่าได้เฮ็ดคลิปออกมาเฮ็ดคลิปและถ่ายคลิปจากนี่แล้วก็สิ อ่าไปทางเฮือนของน้องแดงแล้วก็สิกลับอีกคือเก่าพี่น้องเนาะจังไดก็มาเบิ่งมาชมกันไปพี่น้องไป โอ้คือมีเสียงมาน้อยห้องเอ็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 ง ทางบ่าวลาวเพิ่นน่าสิซื้อผ้ากระจาด มาเปลี่ยนอ่าให้เพิ่นใหม่ได้พี่น้องเฮือนจะพรวิไลเนาะ อืมใช้ผ้ากระจาดใหม่แล้วบัดนี้พี่น้องเนาะ เพิ่นสิได้ผ้ากระจาดใหม่ อ่าเพราะว่าตอนนี้นอนแบบ หนาวลงมานั่งอยู่รุมพี่บัดนี้เนาะ เออ
บ่ได้อยากให้เข้ากันเลย แต่บรรยากาศกันเลย
<laughs> เออมายังบ่จอยอันนี้
ฮะ
มายังอันนี้
หมากไหม
มากไหม
เออ
มากทุเรียนบ่เอามาเบิ่งอยู่ฮะ
หมากทุเรียน โอ้ยมันบ่มี
<laughs> เบิ่งหมากทุเรียนป่ามาจอยก่อน เคยกินบ่บ่จอย
บ่แล้ว
ฮะ
เอาไปซื่อๆเลย
เจ้าคือเอาฉัน
เอาเบิ่งซื่อ
บ่ ข่อยคิดว่ามังมี่บางอย่างพุ่นได้อันนี้น่ะบ่แม่นเนาะ
ๆบ่แม่น
เอออันนี้บ่จะถ่ายลงเพจมื้อนั้นน่ะ
แม่น
เออเจ้าเอาไปเฮ็ดหยังอันนี้ มันสุกแล้วบ่นี่เฮ้ย คือมังนัดแท้บ่จอย
จักแล้ว
ฮะ
เอาไปเบิ่งซื่อๆบ่ได้เฮ็ดไปหยังดอก
น้ำมันข่อยก็เห็นอยู่เลย
ไม่ใช่
อ๋อทางทางบางบ้านปลากล้วยนี่มันหนักหน่วยบ่ใหญ่ซำนี้
อ๋อ
บ่คนละมาร์กบ่จอยเอามาแต่ตัวใดตัวนี้
แล้วบ่อนเก่า
บางเฮานั่งกินข้าวมื้อนั้นหั่นบ่
เออ
เออ
เก่า
โอ้พี่น้องเนาะ
เดี๋ยวไว้เบิ่ง
อืม เดี๋ยวนายพักไปให้ชาวพรวิไลก่อนแล้วผิดหวังจากบ้านนั้น น้องดอยมื้อนั้นเราไปโค บ่ได้พี่น้องไง เวียงซื้อมาให้เพิ่นมื้อนี้ คืออยู่อัน ถ้าอยู่ตะเลวนี่มันสิอัน ถุงใหญ่กว่านี้ อันนี้ถุงน้อย อืม
เดี๋ยวนี่ เขาได้มีคลิป
สิไปได้บ่
เอาสบายดีบ่าวเวียง
โดย
สิไปก่อนบัดนี้
เอ่อไปทางใด
ไปครับพูดแหละตั้งเงิน โอ้มันโค้งมาพูดแหละ
<laughs> เก่ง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 บ่
ไปหานางร้อยพี่น้อง ไปหานางร้อย
เออ <laughs> โอ้ทางอะไร เลย โอ้ยค่อยมาได้ได้ค่อยนะ <laughs> ค่อยมาแต่พุ่นได้ โอ้ ยังไงชะโดสบายดีเด้อ เออสบายดีครับ ป้าคือมาพากันมานั่งอยู่นี่นี่ ฮะ อืม เฮ็ดกินหยังทางน่ะ พอไปพร ฮะ
ต้มไว้ไว้นั่นแหละ
ต้มไปไว้ เอาเนี่ยเจ้าจากได้นี่
ขอบใจเด้อ
โดยโดยเบิ่งหาเปิดเบิ่งโยมหม้อน่ะ ใช่น่ะ
ไว้ไว้นะขอเราลอง
ต้มให้มันร้อนก่อน อืม อืมอืม อ่า หนาวเนาะ
หนาวบ่เว้าหนาว
เออ หนาวแห้งอ่ะดิพี่น้องเอ้ย
อดกู
ใช้สายคนกึกไปทางใด
อยู่เพื่อน
อยู่เทิงบ่เออคือบ่ได้ยินเสียง ปกติเรา <laughs> มีเสียงเนี่ย
อาเช็คเอ็ดดักเด้อไป
เออ
ว่าชื่อน้องน้องเกิด
เอออย่าแล้วแหละ
ยาเรา
อืม
เราชาวอยู่อยู่หลุมเพศหัวเราชาวจ้ะ
บ่เออ เออเราหู้อยู่เนาะเฮาเว้านี่เนาะของเราได้ยินอยู่เนาะ เออ
บอกว่าล่ะ
อืม
ชอบเล่าเดียวเห
<laughs>
ชอบเล่าลูก
เออ เป็นชื่อผากระจาดมาให้ใหม่ติ เออสิอ้อสิเอ็มบ่ได้บ่บัด
หมดเลย
ฮะ เอ็มมาเลย ไผสิเฮ็ดน่ะ
เอาแล้วเฮ็ดไปเสียไหน
เออเจ้าเฮ็ดเป็นอยู่บ่
เป็นอยู่ดอก
อืม ใครนะเอาน้องๆนี่ได้ช่วยเนาะ อืม เป็นอะไรจ้ะหมอนี่คันน่ะใครแน่ได้
ยัง
ยังอยู่ ฮะ เบิ่งฮะเบิ่งมือ เออตรงคืนน่ะเก่าบ่นี่น่ะ
บ่ได้นอนกลางคืน
บ่ได้นอนเลย
โดย
อืม แต่มันแล้วเจ้าแกะไปเรื่อยๆเนาะเป็นขี้ฮิต
เกะไปเลยๆนะ
อืมเราแกะไปเรื่อยๆเราได้คัน
ไปเด้อ
เออ
ไปเวียง
เลย
ไปดีบัดโล
สบายดี
อืม เนาะบ่ค่อยปากเนาะผู้นี้เนาะ
โดย
บ่ซ้ำผู้อันกึกกันซ้ำมันแฮงอยากเว้ากลัว อันนั้นก็บ่แม่นว่ากึกบ่จักเราเว้าได้อยู่บ่จัก
ได้แล้วบันได้บันบ่แล้ว
อืมเนาะ
เอ็มมันท่องแล้วจะเจาะเลย
เออ
เลยเออเราคือ มันสำคัญวิไลต้มอย่างวะ
อืม อันนี้เลยสิได้เอม เอมเบิด
อยากคน แน่เนาะ
มื้นไปแล้วจังได๋เอมอันนี้
บอกว่า
มา
ตัดไม้ก้อนไม้กับมันไก่นี่
สบายดีสบายดีได้
ตัดไม้ยังกัน
ศึกษา
ตัดไม้ตัวใด
ไม้อยู่อันนั้นแล้วไม้
อย่างเงี้ยเลย
ธรรมดา
มาแน่บ่
ไม้เอฟ
ต้มไวๆ
อืม
ถ้าต้มซ่าเนี่ยมันได้กินเนาะ ใครจะมันไว้
ตัดไม้มาแน่ อ่า ตัวตัวตัวนี้อ่ะตัวมันขาดนี่จะได้เอาออกบ่
อ๋อสุขานนี่ตู้ยังอยู่
เอาไว้ตัวนี้เนาะ
กินดอก
ตัวนั้นตัวมันขาดตัวใดตัวนั้นเอาออกแต่ขังทั้งนั้นน้ำพอลมบ่พัดเนาะ
เดี๋ยวเราไปพูด ล้อมเด็ก
โดย
จักแผ่นเพิ่นซื้อมาให้
ประมาณสิบแผ่น
สิบแผ่น อืม
เดี๋ยวอาจารย์มาบนหนาวแล้ว
สิบแผ่นคิดว่าเพิ่นซื้อไปอันมาให้ผู้ใดได้มื้อเช้านี่
ใส่สองถุงเลย
ทางเห็นพ่อเพิ่นพบเพิ่นอยู่
เป็นกินมา ไวๆเนาะ กินทุกคนบ่นี่
หนาวพี่น้องเนาะสุเพิ่นก็
อ๋อสอนหอมากินจำน้ำกินเนาะ
นั่น
จำน้ำจำ
ไปทางใดก็ยากน้ำน้องน้ำนุ่งเนาะบ่สโลเนาะ
โดย
เออ
น้องนมนุ่งแบบนี้แล้วไปสิเบิ่งสิเฮ็ดงานไก่ก็โอ้
ต้องได้
เอาไปไป
ต้องได้ดูแลเนาะคำว่าเจ้าจะไปเฮ็ดงานไกลก็ยากอีก
ยากอีกเฮ็ดงานไก่ก็ยากอีกอันนั้นแล้วหาก็โอ้
อืม ยากอีก พรวิไลกับลูกหลายบัดนี้
เราก็
พอลูกเราแล้วก็พอแห้งละ
พอแห้งลูกเราก็เลี้ยงก็ได้
เราเอาบุ้มแล้วลูกเราก็ยัง
อืม อืม
เราก็ยังบ่กุ้มอยู่เบิ่งน้องก็ได้ตามคอยเบิ่ง
อืม แม่นแม่น
เบิ่งเบิ่งลูก
ลูกเราก็หลายคนวะ
เราก็เบิ่งลูกเราเอาคนหนึ่งปะ
หลาย
อืม
คนหนึ่ง
น้อยปะน้องปะ
เนาะชาวบ้านเรา
อืม หลายคน
กูให้กูกูเราดังดังอย่างนู้นนะ
ไปนั่น คือผู้นี้ก็สมมุติว่าสิไปเฮ็ดงานก็เฮ็ดบ่ได้นี่ใหญ่ซื่อนี่
เฮ็ดบ่ได้ไงซื้ออันนี้มันบ่ปากนี่เด้
อ่า เพราะ เอ่อเพราะว่า เอฟ ซี ว่าหลายๆคนมันว่า คือว่ามีแต่ผู้ชายอยู่คือบ่ไปเฮ็ดงาน
ชอบ
ว่าง่ายๆว่า
น้ำ
อ่าคนบ่ร้อยเนาะ
ไปอยู่หาแต่ว่ามันคนมันบ่ลอย
เออมันบ่นะ เออ บ่
เฮ็ดงานไกลเขาบ่เอามันบ่จักเด้
เลยบ่จัก
จักบ่เป็นหนังสือก็บ่เป็นจักสิไป
ขนาด คือเบิ่งว่าแต่อัน ลำไห้ลำหน้านี่ยังลำบ่เป็นหั่นแหละเนาะ
ยังนำบ่เป็น
จักสิว่าแนวใดหั่นแหละ แต่ว่าลำไห้
จ้าค่ะได้ได้อายุช้าแล้ว
ลำไห้ลำหน้านี่ยังลำบ่เป็นเลย ก็เชิญว่าสิไปเฮ็ดเวียกให้หมู่จ้างสิเงินหมู่เนาะ
โดย
แม่นั่นแหละ
<laughs> อืม
เจ้าอุ่นนี้อะไร
เพราะมันต่างกันในการเว้าการเบิ่งเบิ่งคนนี่ก็ยังสิบ่ซ้ำหมอนี่ซ้ำบ่ซ้ำหมอแป้งซ้ำ
โดย
เป็นเวอร์นะ
เนาะ
มาฟังเลยพวกเขาแล้ว
นี่หมดซ้ำหมอนี่
เออ
มัน
ว่าเพิ่นหมอนี่นะว่าเฮาว่าผู้นี้นะ
ซ้ำมันก็
โอ้
เป็นอะไรคือว่าชื่อแดงคือกันผู้นั้นผู้เอื้อยก็แดงผู้นี้ก็คือว่าชื่อแดง
มันตั้งเอาไว้แต่ยังน้อยอันนี้
ไผตั้ง
พ่อแม่เร็วตั้ง
พอคอยแล้วตักเอาไว้ยังน้อย
เออบัดนั้น ผู้นั้นได้ซะผู้แดงกันได้ซะ
อะไรมันชื่อเรามามวนเราตั้งเองอันนั้นครับ
มันตั้ง มันตั้งเองนะ
แต่กี้เราชื่อเราชื่อหยังน่ะ
ซื้อปูน
ชื่อโปน มันบ่ม่วนเด้ออยากเอาชื่อแดงคือน้อง
เออ มามวน
เออ
ไอ้เกี้ยอายคอยกับเราชื่อพอใครเอิญมักย่าแล้วเราเอิญชิโร่ว่ามามวนมักย่าตะกี้เขา
ชื่อ ชื่อมังญะ
เออเขาเอิญ
<laughs> แล้วตั้งอยากไล่หรือแม่นตั้งเอาเอง
เออตั้งเอาเอง
เออ
ชื่อนะเขาว่าตั้งมักย่าใช่ชื่อเราหันจะชื่อชื่อชิโร่มวน
อืมโยเห็นเห็นเฮือนเดียวแล้วมีชื่อคือกันเนาะ
อืม
คือว่าอึดแท้ชื่อคือว่า
เออชื่อ
<laughs> อึดแต่ดีเนาะ
เออ
ลูกเจ้าได้ฉัน
ลูกคอยบักกว้างบักแป๊กบักขาวบักอะไรนั่นนะพี่
คือกันบ่ อ๋อ
<laughs> บักป้องบักแป้งบักขาวชมิงมึงก็ชื่อลูกเรากับว่า
อืมจะมีคอย ขาวบักแป๊กบักช่องคือ
อืม
อ๋อ
อืม
บักปังคอยม่วนมาเลย
ห่านไก่แล้วไข่เลย
บักนอก
เอ อ
กายนะมันที่ปะเออภาษาอังกฤษ
มันผักไข่บ่คือมันตั้งไข่
มันทักใคร
อืม
มันเห็นไก่แม่ตอนนี้กับจัก
อืม
มันขาย
อ่า
เอา
มาน้อยมาแต่ใช้สมาน้อยนี่
เอาเอาเอา
ผู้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 
คนน่ะเห็นยัง
ผู้ เราเอาบ่วงลงมาให้ได้ฮะ
อ๋อเราจะไปเด้
โอ้ฟ้าเต ต้มต้มมีพี่น้องเลย โอ้โอ้โอ้ โอ้ว่าจอยเราอยาก เราอยากเอาไม้ค้านเล่นมาใส่หอยได้กิน ระวังเลยว่าจอย
มันเฮ็ดยอกก็คือแล้วมันเฮ็ด
โอ้ยเนาะ เอซีมันนั่นเพิ่นยังหัวอยู่ว่ะโอ้ยอยากหัวตอนยังดึกตัวใช่ไหมจอย อ๋อผูกไว้เนาะจะเพราะมันจังห้อง
ผูกเอาไว้แล้วยันมันไป
อ่าคอเข้ามาบ่
โดย
อืม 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 มื้อนี้แต่ว่าจะไปตัดไม้มาถ้ารอแล้วมื้ออื่นเนี่ยจังสิเฮ็ดเนาะ
โดย
อ่าจังสิเฮ็ดสิแอมสิขังพอมันอุ่นแน่พี่น้องพอลมบ่พัด
แม่นแล้วแหละ
คือบ่เอาลงมาซะเตียงน่ะ คือบ่
บ่เอาไว้นั่นแหละอยู่หั่นแหละเอาไว้นอน
<laughs> ฮะ
ค่อยเลยนอนอยู่ในเตียง
เออจะนอนอยู่เตียง
โดย
เป็นดุงใหญ่หมู่ต้องนอนอยู่สูงเนาะ
โดย
เออ เป็นดุงใหญ่หมู่ต้องนอนอยู่สูง อืม นอนต่ำบ่ได้ได้เขาเป็นผู้ใหญ่
ไม่หน่อยก็สบายดีไม่หน่อยเชื่อกับตัวเราของมัน
อืม อื
ไปเฮ็ดงานไก่อ๋อไปเฮ็ดงานไก่มันก็เด็กแล้ว
ฮะ
บ่ได้แล้วบ่ได้
บ่ได้ดอกเนาะ
โดย
อืมบ่ง่ายๆคนกับพอๆกันกับอ่าผู้นั่นแหละ
เราว่าโอ้ยข้อยนี่ยากแล้วเป็นคนปลอมแล้วข้อยนี่ย้านคนเหรอวะ
อืม
ถ้าอะไรคิดเฮ็ดหยังย้านคนเหรอ
สิย้านเฮ็ดหยังเนาะ สิย้านเฮ็ดหยังเฮาเฮาย้านเนี่ยนะมันพาให้เฮา บ่ก้าวหน้าเด้
แล้วเจ้าสิไปใช้ยาก็มีแต่ย้านแล้วแล้วจ้ะ
ใหญ่เด้
แม่น
บ่ได้แล้ว
ไปไสก็ย้านเนาะย้านลาวอีกเนาะ
อืม
อืม
ถาม ช่างก็บ่กล้าถามแล้วหมู่ก็ได้ ย้านอยู่เฉยๆแบบนี้แหล้วเนาะ
อืม
อยู่เฉยๆอยู่คนเดียวเหงาๆกับลูกกับหลานแบบนี้
อยู่คนเดียวเหงาๆนั่นแหละ เทื่อหลานตีก็อดเอาแล้วล่ะ
หลานตีก็อด
อดเอา
อืม
เพราะว่าโอ้เจ้านี่คือสู้
อืม
บ่แม่นเราบ่อยากเฮ็ด ก็
เออเราแบบบ่นั่นเลยได้เบิ่งสภาพคนก็แบบบ่นะ
อืม
เราได้กินอันชาหมูอยู่บ่อีหยังก็คือว่าเดืองคือว่าจ่อยครับ
มันจ่อยแล้วจักมันเป็นแนวใดเราก็ยังบ่รู้เราว่าเมื่อย
ว่าหั่น ฮะ เมื่อย
โดย
เออ เบิ่งเบิ่งลักษณะแบบว่าเบิ่งอาการแบบว่าคือว่าเราเหลืองลงแฮงกว่าตะกี้เนาะ
อืมเราแบบหน้าตาเราบ่ค่อยอัน
เราว่าเมื่อยจักมันเป็นแนวใดเมื่อคืนนี้บ่อยากนอนเราว่าจักมันเป็นหยัง
กลางคืนก็บ่อยากนอน เออ แล้วบ่ได้สูบยาบ่
ยาก็เราสูบโดยยาพกยานั้นยาซองเราสูบ
สูบยาปลุกยาช่องเลย
โดย
เออ
เราสูบยาหลายก็บ่จัก
สูบยาหลาย
อย่าให้ได้สูบแม่บัด
ข้อยก็บอกแล้วเด้บอกยังบ่ฟังความยา
อื ม
ข้อยก็บ่จักแนวบอกแล้วบอกว่า
สูบก็ห่างๆเอาสูบทีได้ก็บ่ได้อะ
ตัวอายุเรายังน้อยอยู่เรามาสูบยาปลุกบัดนี้เนาะ
อืม
อาจจะเป็นอ่าเกี่ยวกับตัวนี้แน่บัดมันเป็นชะลึมชะเลือบ่ง่ายๆว่า อยากจะคล้ายคนติดยาเสพติดพุ่นเนาะ
อืม
อ่าก็ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งหรือว่าไผเบิ่งก็คือกันเพราะว่าเราเดืองเลย เราเดืองแบบอ่าเราแบบอันนั้น แต่เราบ่ได้เฮ็ดดอกตัวนั้นเนาะ
โดยเราบ่ได้เฮ็ดดอกหากเราก็
อืม อืมบ่
กินสั่งอาหารการกินก็เลือกเราก็บ่อยากสดน้ำ
ฮะ
อาหารก็เราเลือกได้กินเด้
เลือกบ่
โดย
เออ ส่วนหลายกินแบบไรสายพากันกิน
กินเปงเอาบ่
เออกินปิ้งกินแนวแห้งแนวหยัง
แนวแห้งชิ้นแห้ง
เออ
เราบ่กินแบบพวกต้มพวกอันนั้นเนาะมันบ่มีน้ำบ่มีนวล
อื ม
แม่น
อืม เราขาดวิตามินขาดสารอาหารก็ว่าแม่นเนาะว่าจ้อยเนาะ
แม่น
ขาดสารอาหารอาหารบ่เพียงพอ
แม่น
อาหารบ่เพียงพอพี่น้องเอ้ยเนาะ
คันเราเป็นปากเราเว้าเก่งเนี่ยน้อยหนึ่งคือว่าแม่นเราบ่เว้าได้ติ
แม่น
แม่น
บ่เว้าหยังเลย
อยู่แบบเงียบๆเลยนะ
อืม
มันอยู่เงียบๆเลยนะ
บัดเนาะบัดหลานบัดเว้าเป็น
เฮาก็ขาอยู่ <chuckles>
อืม แบบไป
บ่
น้ำป่าน้ำโคกลางเทื่อมีคนนำบ้านนี่ถามกับปากอยู่บ่
บ่ได้ปากทั้งถือปากทั้งถือบ่ได้ปาก
อืมบ่กึกก็ซ้ำกึกนะนี่เนาะ
โดย
เออ
ซ้ำเกิกเลยดอก
อืม
ทั้งเถื่อเขาบ่ถามเขาเห็นคนแนวนั้นแล้วเขาบ่ถามเขาอยู่ซื่อๆเขาบ่ถาม
เขาบ่ถามซ้ำ
โดย
อืม
เด็กน้อยในบ้านนี่แทบสิบ่มีหมู่เพิ่นเลยแหละเนาะ
บ่มีบ่มีโอ๊ยแฮ่งไกลแล้วแต่ว่า
บ่มีคนบ่ได้ไปเล่นนำไผเด้เอาอาศัยเอาลูกเอาหลานแบบนี้
เป็นหมู่เนาะ
อ่าเป็นหมู่ซื่อ
พาอยู่ไสก็อยู่หั่นนะ
อืม
บอกเราก็บ่ค่อยว่า
เพื่อแต่ยังน้อยเราบ่ได้เข้าโรงเรียนเลยบ่
บ่ได้เข้าโรงเรียนเลยให้เข้าก็ยังบ่เข้า
เออ
คอยสนับสนุนแล้ว ปึ้มปั๊ม เราบ่เข้า เขาก็ เขียนมาเป็นซั่นน่ะ
อืม
เขียนเป็นเลขศูนย์เลขนั้นบ่รู้จักเลขภาษาเขาเขียน
เด็ก
มันยาเลยแล้วเราว่าบ่เป็นเขียนแบบนี้ยาซะ
อืม
ยาก็บ่เป็น
มันยากนะมันเราบ่ได้เรียนนี่นะมันก็เลยเฮ็ดให้เรา
เนาะ
อันนั้น
เห็นคนก็ย้านคน
แม่น
คนซื่อๆย้านๆกลัวๆเนาะ
มันเลยเฮ็ดให้เราย้านเด้ แม่น
เฮ็ดงานนำเขาเขากินแล้วโตพัดบ่รู้จักซัง
แม่น โอ้เขาฮอดบ่เอาพุ่นแหละสมมุติว่าเราสิไปเฮ็ดงานนำคนก็
อืม
อันนี้
เพราะว่าเจ้าถามเพียงเจ้าก็บ่เว้าบ่ปากเขาบ่เอา
โอ้บ่ได้จังหยังนี่ เว้าง่ายๆเขาก็สิเว้าว่าคนบ่เต็มบ่หยังนะเนาะบ่จ้อยเอามาเขาฮอดบ่อยากรับพุ่นน่ะ
คันว่าเออรับปากเราเว้าคือหมอนี่ก็คือได้เรายัง
<chuckles>
แล้วเฮ็ดเองเป็นอยู่บ่ต้มหมี่ต้มมาม่าน่ะกินเองเป็นอยู่บ่
เป็น
เป็นอยู่บ่
โดย
เอ่อต้มไข่ทอดไข่มันยังเป็นบ่
บ่เป็นโอ๊ยไกลแล้วนั่นน่ะ
บ่เป็นบ่
โดย
เออ ต้องอาศัยอ้ายเอื้อยเฮ็ดให้กินเนาะ
โดย
อืม ถือว่าขาดโอกาสพี่น้องเอ้ยเนาะ โอกาสแบบอ่า คือเว้าหั้นแหละ จักเราได้จักปีที่ว่าพ่อแม่เสีย
โอ้ หลายปีแล้วได้ลูก
ลาวซ้ำนี่น่ะบ่
ยังบ่ฮอด
ฮะยังบ่ซ้ำบ่
ยังน้อยๆโดย
ซ้ำบ่หมอสมิง ซ้ำหมอสมิงนี่เนาะ
ตอนนั้นแหละ
โอ้
เราบ่จื้อนะเนาะ
เราบ่จื้อ
พอนะ บ่จักครับ
อืม
บ่จักคำนาปูนาเอ้ยนาพ่อนาแม่ครับ
แม่น เราบ่จื้อซ้ำดอกตายแต่ยังน้อยๆเราตายปะฮะ
อืม อืม
เขาก็อึดอีช่างก็อึด เฮาจนปู้ขาเลยเขาว่าโอ้ยมันสิกลมบ่เลี้ยงน้องคนในบ้านนั่นแหละว่า
เอ
สิกลมบ่
อ
ผมก็หากินเออ
เขาเขาจนว่ายันว่าเจ้าเลี้ยงบ่กุ้มพุ่นน่ะเนาะ
ตาม
อืม หมาเอามาแต่ไกลเลยดีบ่หมาจังบ่ปล่อยมัน
บ่ มีเอาอยู่เพื่อนน่ะนี่
ฮะ คือบ่ปล่อยหามันห้อง
มันก็ ปล่อยแล้วมันไปเด้
ฮะ เอามันไปแล้วจังไปเอา
ปล่อยไหม มันอยากนมก็บ่จัก
<laughs> อืม ต้องอยู่ไปแบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะคือว่าเนาะ
อยู่ไป ฮะ
อิหยังแม่
สิบแผ่น
แม่น
เขาให้เหียนเราไปอยากเหียนไป
<laughs> อืม
ชอบเขาน่ะ
เพิ่นเฮ็ดนั่นหยังอันคือเปิดตู้บึ้มๆ
เขาโคกเคน
ผูกแขนแบบใดกินดองนี้
บ่ โคกเคนลูกสาว
ผูกแขนชู้ขวัญนี่บ่ โอ้ อืมๆๆ
เออ มากันเนี่ยก็ขี่รถปืนนั่น เว้าหลาย เอ้ยบ่วนนั่นเลย เออพังไม่หรอกค่ะอยู่
อืมหมาน้อยมันห้องนะพี่น้องเอ้ย
เที่ยมใช่
อืมมันอยากไป
เราในโจะสไลด์อ่า โอ้รักชื่อเกือบเลย
ขึ้นไปเบิ่งกันทางนั้นนั่งกินข้าวบ่คือว่า มันน้อยห้องแง่งอยู่ มาเบิ่งก่อน พากันกินข้าวบ่ เออ ตกปันใจถ้วยไผถ้วยมันได้บ่ เออ ใจถ้วยไผถ้วยมันเลย เอากินด้วยเจ้าก็นั่งกินด้วย
เออมัน บอกค่ะกินอิ่มแล้ว
เอาสิถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งนี่กินนะแม่ เออ เห็นข่อยบ่ต้องอายนะ
มากินข้าว
สิบลำคนละสิบลำ
ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งพี่น้องเอ้ยพากันนั่งกินข้าว นั่งกินครับ แท้หมอนั่นนอนนะบ่พวกมันคือเห็นเด่นอยู่ นอนนะพุ่นเนาะ อืมใช้ผู้คนเกิดกินอยู่พุ่น
อืม
เอาแล้วกินปลากระป๋องบ่
เออนั่น
อ๋อ อืม
งั้นเขาหมดแล้วตกหัวกิน
คนดวงลายต้มหน่อยก็โลเฮ้ย
แล้วครั้งนี้พอเลยประหยัดกินมันไม่กิน
ประหยัดกิน
กินแล้วสองถุงเขากินค่ะ
เออต้มจักทงกินนี่
สองถุง
ต้มสองทง
เอาไว้ให้จุ่มนั้นในเขาเนี่ยเขาเลย
เออ พอชมขอไอโซโลกับท่านได้กิน
เออเอาไปใน
อืมจงจงไว้ให้นึ่งหน่อยแท้
ป้าประหยัดเรากินจัง
กินกิน โอ้เราเอิญกินข้าว
เจียวเกลือ
<laughs> กักแต่ เอากินกิน กัดหมกพริกน้ำบ่
มาเข้าน้อย
กัดหมกพริกน้ำบ่ เรามาเรามากินหมกเพชรด้วยแต่เก่าเนาะ
อืม จะเอาเรียนนี่จะเอา เรากินตั้งแต่ของเกลือ
เออมีเราบ่กินบ่ เออ อืม
เอาอยู่เอา
อืมพากันกินข้าวพี่น้องเนาะกินข้าวกับอ่า นะฮะ เทเพิ่นมาเพิ่นมานั่น ซ้ำนี้บ่เจ้าหนึ่งเช้านี่กะ
ไปกว่านั้นอีกอันนี้
กลัวกลัวนี่อีกเบิดเนาะ
บ่พอกินมัน
บ่อีก <laughs> บ่กินข้าวแต่ละเทื่อนี่บ่ได้เฮ็ดเป็นผ้าเป็นหยังบ่บ่ได้นั่งซุ่มกันแบบใส่กระโตกกระเต็นบ่
บอกกินคนเดียวเขาไม่ใช่กระโต๊ะ
อืม
กินน้ำกันน้ำกัน
อืม
ปุ๋ย หาว
อืม พี่น้องเอ้ย พากันกินจ้ำน้ำ จ้ำน้ำมาม่า จ้ำน้ำมาม่ากินกับข้าว มันหลายคนคือว่าเนี่ย ทำสิกินหลายบัดแห้งมื้อหน้ามื้อในบัดแห้งสิบ่มีแนวกินหน่อยก่อนเนาะ
มีจะวางเล็กน้อยกินสองส่งมาแล้ว
อ่า อืม
เอาเสื้อมาหาปลากระป๋องหนึ่ง
อืม ข้อยเห็นอยู่ว่าเราเอาเข้ามา
ไข่ไก่ยังยังสจิบ
ยังทันได้กินจักดีเลย
เอาไว้บ่อื่นจะกิน
บื้นยังกิน มะแดงนี่จะกินยังมะแดง
เจีย เจีย ไว้
เออ อืมโอ้มาน้อยห้องแล้วบัดนี้หำเอ้ย <laughs> ขึ้นมาเบิ่งเพิ่นกินข้าวพี่น้องเนาะ อืม อืม มาน้อยเพิ่นห้องผูกไว้ให้เนาะผูกใช่ไหมค้อนให้เนาะ เออ เนี่ยพี่น้องอันนี้สวนผักของเพิ่นโอเคกับทางนี้ก็ได้ เป็นสวนผัก นี่ เออพอเวียงซื้ออยู่ในผักใหม่เพิ่นอยู่แล้วเพิ่นปลูกเอาอีกเนาะทางสะพร คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆอยู่ที่มีแฮงมาสู่สุคนเนาะอ่ะขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง